สวัสดีครับรายการตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาสังคมองค์การภาคประชาชน NGO Thailand ครับวันนี้เราตามไปดูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่แทนปวงชนชาวไทยในสภาผู้แทนราษฎร โดยการนำเรื่องราวความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหารือประธานสภาก่อนจะถึงระเบียบวาระการประชุม วันนี้เราไปดูผลงานของท่านสสหลายท่านทีเดียวที่นำเสนอการร้องทุกข์ร้องเรียนไปแล้วได้รับการแก้ไข ติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมสุรทินวิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่สสบัญชีรายชื่อ เรื่องที่สองท่านประธานครับถนนคนเดิน จากวัดโพศพผลเจริญ ไปที่สถานีรถไฟฟ้าคูคตระยะทาง720 เมตรนะครับ ทางท่านรัฐมนตรีช่วยคมนาคม พระท่านมนพรเจริญศรีได้ แจ้งมาว่า ได้ตั้งงบประมาณให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ พี่น้องชาวคูคตจึงขอกราบขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยผู้รับผิดชอบคือกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมนะครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะคะดิฉันนางทิวรัตน์ อังคินันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้และขอขอบคุณกรมทางหลวงนะคะแทนพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีที่ท่านได้จัดสรรงบประมาณในการติดตั้งไฟสัญญาณจราจรในปี 2568 แล้ว 2 จุดนะคะจุดที่ 1 บริเวณจุดตัดสี่แยกทางเข้าวัดธรรมรังสีตำบลหนองพับอำเภอเมืองจุดที่ 2 ถนนสายสส2021 กิโลเมตรที่ 48+440 แยกบางขุนไทรตำบลบางขุนไทรค่ะขอขอบคุณค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องติดตามอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องผลิตผลทางการเกษตรหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของวัวนะครับซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์เศรษฐกิจอย่างหนึ่งขณะนี้ราคาตกต่ำมากเลยทีเดียว ติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ
ประธานครับกับเรียนท่านประธานครับผมพลพีสุวรรณชวีนครราชสีมาครับ ท่านประธานครับวันนี้ราคาโคที่มีชีวิตนะครับตกแล้วกิโลเนี่ยประมาณสัก40 บาทไม่ถึง50 บาทครับแต่ว่าเวลาพี่น้องประชาชนเนี่ยไปซื้อเนื้อสดในตลาดครับโลละประมาณ200เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาวัวราคาโคที่มีชีวิตเนี่ยตกต่ำมากครับอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นได้ดูแลครับหรือตั้งกองทุนอะไรสักอย่างนะครับฝากท่านประธานไปถึงกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรด้วยนะครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพผมนายศักดาวิเชียรศิลป์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขต 4พรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ผมมีเรื่องหารือท่านประธาน2เรื่องครับ เรื่องแรก เรื่องสินค้าเกษตรนะครับวันนี้สินค้าเกษตร ราคาตกต่ำหลายตัวครับ ประชาชน รอคอยความช่วยเหลือจากรัฐบาลครับ ตัวแรกที่สินค้าตกต่ำคือมันสำปะหลังนะครับพวกเราก็ทราบกันดี นะครับตัวที่สองก็คืออ้อยครับ วันนี้อ้อยก็ราคาตกนะครับจากปีที่แล้วจาก 1,600 1,700 เหลือประมาณ 1,100 บาทนะครับ
ท่านประธานที่เคารพผมพรชัยศรีสุริยันโยธินเขต7พรรคภูมิไทยชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ครับเรื่องสุดท้าย เรื่องค่าชดเชย อ้อย ซึ่งเกษตรกร หลายๆอำเภอถามผมมาตลอดในฐานะที่เป็นผู้แทนก็กลับไปก็อยากได้รับคำตอบจากรัฐบาลว่า ค่าชดเชยอ้อยแล้วก็ราคามันที่ตกต่ำเมื่อไหร่จะดำเนินการขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับท่านประธานที่เคารพ รุ่งโรจน์ทองศรีผู้แทนสกราวที่สี่ด้วยราคาพืชผลทางการเกษตรพี่น้องเกษตรกรกระดูกสันหลังหลักเสาหลักของประเทศที่รัฐต้องดูแลให้เขามีรายได้ที่เพียงพอในการยังชีพและดูแลครอบครัวเช่นข้าวมันสำปะหลังยางอ้อยข้าวโพด มีมาตรการดูแลระยะยาวเป็นระบบก่อนฤดูการเก็บเกี่ยวอย่าให้พี่น้องต้องออกมาประท้วงเลยครับเป็นหน้าที่ของรัฐครับ รุ่งโรจน์ทองศรีผู้แทนสกราวขอกราบขอบพระคุณมากๆครับ